Nida Nida.
พี่น้องครับข่าวเช้าในวงการพระพุทธศาสนาในปัจจุบัน ที่มีข่าวเกี่ยวกับสีกา ที่มีความสัมพันธ์กับพระระดับเรียกว่าพระชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นครับมีท่านเจ้าคุณ มีท่านเทพท่านราชมีเต็มไปหมดเลยครับ ถามว่า ข่าวเหล่านี้เนี่ย หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการพุทธศาสนาเนี่ย เป็นวิกฤตหรือยังครับ ทำให้ท่านเนี่ยหมดความศรัทธาหรือลดความศรัทธาที่มีต่อ พระพุทธศาสนาหรือแม้กระทั่งองค์พระสงฆ์บ้างหรือเปล่า หรืออะไรคือเหตุปัจจัยครับ ของที่มาของปัญหานี้แล้วเราควรจะมีมาตรการใดที่รุนแรงไหมในการแก้ไขปัญหาหรือ อีกเรื่องหนึ่งคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบอย่างไร นิด้าโพลครับไปทำโพลมาเรื่องวิกฤตพระพุทธศาสนาครับ โดยคำถามแรกครับเราถามถึงปัญหาของ พระพุทธศาสนาในปัจจุบัน ที่เราเห็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ปัญหาเกิดจากอะไรครับ คนส่วนใหญ่ครับสูงสุดเลยครับ 76% ครับ บอกว่าเกิดจาก พระสงฆ์ครับคนออกบวชนี่แหละครับ ยังตัดไม่ขาดทางโลกครับแต่ดันอยากมาบวชครับ พอตัดไม่ขาดทางโลกครับอยากมาบวชครับเป็นไงครับแล้วก็จะเจอพฤติกรรมที่ขัดพระธรรมวินัยเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเสพยาบ้าดื่มสุราเล่นการพนันมั่วสีกา ถึงได้เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้ครับ 76% ครับ การจะเป็นพระนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากจะบวชก็ไปบวชนะครับ คุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณจะตัดขาดจากทางโลกแล้ว แล้วค่อยไปบวชเป็นพระ เพราะถ้าคิดว่าตัวเองตัดไม่ขาดทางโลกอย่าบวชดีกว่าครับมันทำให้ศาสนาเนี่ยเขาเสื่อมเสียได้ในอนาคตถ้าเกิดเรื่องเกิดราวใดๆขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ แน่นอนครับคนทุกกลุ่ม พูดไปในทำนองเดียวกันหมดเลยในทิศทางเดียวกันหมดเลยในข้อนี้สูงๆเลยนะครับก็จะเป็นคนใต้คนที่อายุ 18 ถึง 25 คนทำงานภาครัฐ ประมาณ 80% ขึ้นครับมองว่าเกิดจากเหตุผลนี้ครับ ถัดมาครับเขาบอกว่าพระสงฆ์ส่วนหนึ่งหลงไหลในลาภยศสรรเสริญและตำแหน่งทางสงฆ์ครับ อยากมีลาภยศสรรเสริญอยากมีตำแหน่งต่างๆเจ้าคงเจ้าคุณทั้งหลาย นะครับก็เลยเกิดปัญหากันขึ้นมาแล้วคงได้ข่าวกันมาใช่ไหมครับต่างๆทั้งหลาย ที่เกิดขึ้น นะครับตรงนี้มีอยู่ประมาณ 45% ครับ ถัดมาครับเขาบอกเกิดจากพระสงฆ์จำนวนหนึ่งหลงในวัตถุนิยมบริโภคนิยม นะครับก็เลยก่อให้เกิดปัญหาต้องการอะไรครับงบประมาณให้โยมทำบุญมามากๆหน่อยแล้วก็ไปหลงในวัตถุต่างๆนะครับการต้องมีรถเบนซ์ดีๆใช้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ถัดมาครับเขาบอกว่า 40% ครับ บอกว่าพระ คืออาชีพอย่างหนึ่งที่มีรายได้ เลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้บวชเนี่ย บวชเป็นพระพระคืออาชีพครับ ไม่ได้บวชเพราะว่าหลงไหลในศาสนาไม่ได้บวชเพราะว่าเลื่อมใสในพุทธศาสนาหรือว่าต้องการจะจรรโลงหรือว่าเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่กลับกลายเป็นว่าบวชเพราะไม่มีอะไรจะทำเป็นอาชีพหนึ่งบวชแล้วมีรายได้ดี นี่ครับเนี่ยคือปัญหาที่สำคัญนะครับถัดมาครับ 29% บอกว่าบางวัดเนี่ยมีความเป็นพุทธพาณิชย์เกินไป มีจุดทำบุญเต็มไปหมดเลยครับเวลาไปวัดนะครับมีทุกจุด นะครับ 27% ก็บอกบางวัดมีการบริหารจัดการที่ไม่โปร่งใสแล้วก็เห็นข่าวอยู่เป็นประจำ นะครับมีการก็เรียกอมเงินพระยักยอกเงินพระอย่างล่าสุดก็มีนะครับนะเช่นยักยอกเงินพระให้สีกาบ้างหรือให้คนนู้นคนนี้บ้างก็แล้วแต่แล้วก็มีข่าวคราวที่ผ่านมากัน นะครับนะ 25% ครับบอกว่าองค์กรที่ดูแลพระพุทธศาสนาอ่อนแอขาดประสิทธิภาพในการตรวจสอบป้องกันครับ เรามีองค์กรดูแลนะครับเราต้องเห็นใจอย่างนึงครับว่าเถรสมาคมเนี่ยประกอบด้วยพระชั้นผู้ใหญ่ซึ่งอายุมากแล้ว คงไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง เรายอมรับในข้อนี้แต่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับควรต้องเป็นฝ่ายเลขาที่จะต้องดูแลอย่างเข้มงวด เคร่งครัด นะครับก็สมแล้วครับที่ให้บิ๊กเต่าออกมาบ่น นะครับเพราะว่า NIDA Poll นะครับเราเคยทำโพลมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของวันสำคัญทางพุทธศาสนา คนไทยส่วนใหญ่จำไม่ได้ครับว่าวันมาฆะคือวันอะไรวันอาสาฬหะคือวันอะไรวันวิสาขะคือวันอะไร ผมทำโพลนี้มาเป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วครับ เปอร์เซ็นต์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับมีแต่แย่ลงครับ คำถามคือที่ผ่านมาสำนักงานพระพุทธศาสนาวันๆทำอะไรบ้าง ไม่งั้นเราคงไม่เกิดเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นทุกวันนี้หรอกครับนะครับ ถัดมาครับ 23% บอกว่าพระสงฆ์จำนวนหนึ่งไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัยมีพฤติกรรมก้าวร้าวนะครับ 16% ก็บอกว่าเกิดจากญาติโยมนั่นแหละนะครับญาติโยมลูกศิษย์ชอบชักนำให้พระสงฆ์ประพฤติหรือทำกิจกรรมที่ผิดพระธรรมวินัย 16% ก็บอกว่าการปกครองในวัดไม่มีประสิทธิภาพทำให้มีข่าวฉาวเป็นประจำอันนี้เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า บางทีเนี่ยผู้ปกครองระดับเจ้าอาวาสก็มีปัญหาซะเอง หรือผู้ปกครองมีปัญหาพระลูกวัดก็มีปัญหาต่างฝ่ายต่าง นะครับไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ก็เลยไม่มีการขยื่นกันใดๆเลย นะครับ ถัดมาครับอีกประมาณ 13% ครับ พระสงฆ์หลงตัวเองชอบโฆษณาอภินิหารเกินความจริงพวกอวดอุตริมนุษยธรรม 11% วัดบางแห่งก็โฆษณาชวนเชื่อให้คนทำบุญเกินตัว นะครับไม่รู้ไปโฆษณาได้ไงครับชอบไปพูดแล้วโอ๊ยทำบุญยิ่งเยอะยิ่งได้ขึ้นสวรรค์สูง นะครับจริงทำบุญอยู่ที่ใจครับ เท่าไหร่ก็ได้ตามแต่ฐานะของท่านครับไม่ต้องไปทำบุญเยอะๆขนาดนั้นนะครับแต่ถ้ามีเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ 8% บอกพระสงฆ์จำนวนหนึ่งมีคำสอนที่บิดเบือนคำสอนทางพระพุทธศาสนา 7% บอกว่าบางวัดครับพระสงฆ์จำนวนหนึ่งเน้นพิธีกรรมทางศาสนามากกว่าคำสอนทางพระพุทธศาสนา นะครับมี 1% ครับที่บอกว่าพระสงฆ์จำนวนหนึ่งชอบยุ่งการเมืองเลือกข้าง อันนี้ก็ปัจจุบันไม่ค่อยมีแล้วถ้าสมัยยุคสงครามเหลืองแดงจะมีนะครับพระเลือกข้างฝั่งสีแดงสีเหลืองนะครับ มี 0.46% ครับไม่ถึง 1% ครับที่บอกเราไม่มีปัญหาอะไรเลยอันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวครับว่าทำไมถึงคิดแบบนี้นะครับ ถัดมาครับข้อ2เราก็ถามต่อว่าจากกรณีข่าวเช้าในวงการพระสงฆ์ขนาดนี้ ทำให้ศรัทธาของคนไทยเนี่ยที่มีต่อศาสนาพุทธและพระสงฆ์เนี่ย ลดลงหรือไม่ เราไปดูก่อนนะครับไปดู พระสงฆ์ก่อนเลยครับ บอกว่าศรัทธาที่มีต่อพระสงฆ์ลดลงครับ 58% ครับ นะครับเท่าเดิม 41% ครับ แสดงว่าอะไรครับ ลดลงมากกว่าเท่าเดิมครับมีปัญหาแล้วครับ แล้วศรัทธาที่มีต่อศาสนาพุทธล่ะ ลดลง 31% เท่าเดิม 68 ก็ยังถือว่าดีนะครับยังเท่าเดิมเกินครึ่งแต่อย่างไรก็ตามการลดลงถึง 31% ก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ น่าพึงพอใจเท่าไหร่นักนะครับเพราะถือว่ายังสูงอยู่เช่นเดียวกัน ถัดมาครับเนื่องจากเราทราบข่าวว่าจะมีการแก้ไขกฎหมายกัน นะครับในการที่จะปกครองสงฆ์นะครับโดยจะมีการร่างพรบส่งเสริมพุทธศาสนิกชนในการอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งในร่างกฎหมายนี้เนี่ยนะครับจะมีบทลงโทษทั้งจำคุกปรับนะครับแล้วก็ทั้งจำทั้งปรับ นะครับแก่พระสงฆ์หรือฆราวาสที่มีพฤติกรรม ต่างๆเราก็ไปถามว่าเห็นด้วยไหม อันแรกครับ เราถามว่ากรณีพระสงฆ์มีพฤติกรรมก่อให้เกิดการอาบัติปาราชิก ละเมิดพระธรรมวินัยเนี่ยเห็นด้วยไหมถ้าเราจะมีการลงโทษถึงขั้น จำคุกปรับหรือทั้งจำทั้งปรับ เห็นด้วยมาก 80% ครับ ค่อนข้างเห็นด้วย 13 รวมแล้ว 94% ครับ พอถามว่าอ่ะหญิงชายผู้ใด สมัครใจเสพเมถุนกับพระหรือเณร มีโทษจำคุก ปรับหรือทั้งจำทั้งปรับเห็นด้วยไหม เห็นด้วยมาก 78% ครับค่อนข้างเห็นด้วย 15% รวมแล้ว 93% ครับ ถัดมาครับ กรณีที่พระสงฆ์อวดอุตริมนุษยธรรม นะครับชอบอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่ามนุษย์เนี่ย นะครับเห็นนู่นเห็นนี่เนี่ย นะครับ ควรลงโทษไหม ทั้งจำทั้งปรับ เห็นด้วยมาก 68 ครับค่อนข้างเห็นด้วย 17 รวมแล้ว 86% ครับ ผู้ใดล้อเลียนหมิ่นทำให้เข้าใจผิดในสาระสำคัญในพระพุทธศาสนา นะครับควรจำคุกควรปรับไหมเห็นด้วยมาก 64 ครับค่อนข้างเห็นด้วย 19 รวมแล้ว 84% ครับ ผู้ใดกล่าวหาพระให้มีมลทินโดยปราศจากหลักฐานอันนี้คือกฎหมายคุ้มครองพระโดยเฉพาะนะครับข้อนี้ เห็นด้วยไหมครับ คนส่วนใหญ่เห็นด้วยครับ ว่าใครก็ตามที่กล่าวหาพระให้มีมลทินโดยไม่มีหลักฐาน สมควรลงโทษจำคุก หรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับเห็นด้วยมาก 62% ค่อนข้างเห็นด้วย 20% รวมแล้ว 83% ครับ โดยสรุปโพลนี้ครับ ชัดเจนครับข้อแรกเลยครับผมว่าข้อแรกเป็นข้อที่สำคัญมาก เป็นข้อที่ผมคิดว่า วัดทุกวัดเจ้าอาวาสพระอุปัชฌาย์ทุกแห่ง นะครับควรต้องมานั่งพินิจพิจารณาใหม่แล้วว่าการจะรับใครสักคนหนึ่งออกบวช ควรต้องมีการพิจารณาอย่างถ่องแท้ว่าบุคคลคนนั้น ได้ตัดกิเลสทางโลกออกไปเรียบร้อยแล้วถึงได้ออกบวชเพราะไม่เช่นนั้นแล้วจะก่อให้เกิดกับปัญหา กับวงการพระสงฆ์ ในอนาคตได้ แม้ว่าอาจจะไม่เกิดกับทุกคนแต่ว่าโอกาสก็มีตราบใดที่ คนคนนั้นเนี่ยออกบวชโดยยังไม่สามารถละกิเลสทางโลกได้ ส่วนพระปัจจุบันทุกคนก็มองหลายคนนะครับมองเลยครับว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้ ทำอย่างไรเราถึงจะเลิกให้คนมองว่าพระคืออาชีพครับ เพราะกลับกลายว่าพระเนี่ยมีรายได้มากสึกออกมามีรายได้มหาศาลหรือไม่สึกก็มีรายได้ไปเปย์สีกาซื้อรถเบนซ์ซื้อรถสารพัดต่างๆให้ เหล่านี้เป็นต้นถามว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะจัดการปัญหานี้ได้ นะครับรวมถึงเรื่องของยศตำแหน่งต่างๆ ทั้งหลายนะครับการบริโภคนิยมวัตถุนิยมต่างๆนะครับ แต่ที่สำคัญครับ หน่วยงานที่กำกับดูแลเช่นสำนักงานพุทธศาสนาต้องมีการปฏิรูปใหม่หมดเลยทั้งหน่วยงานครับ ต้องทำงานให้เข้มแข็งกว่านี้ต้องเป็นมือเป็นไม้ที่เข้มแข็งให้กับเถรสมาคม นะครับ ไม่ใช่ทำกันอยู่อย่างทุกวันนี้นะครับพอโดนเขากล่าวหาโดนเขาบ่นก็ไปกล่าวอ้างว่าทำงานตามอำนาจหน้าที่ที่มีจริงๆทำมากกว่านั้นก็ได้ครับ ทำตามอำนาจหน้าที่แต่ทำอย่างเข้มแข็งและขยัน อย่างไรก็ตามผมคำหวังว่า พุทธศาสนิกชนทุกคนนะครับแม้ว่าจะเกิดข่าวเช้า กับพระสงฆ์ นะบางรูปก็ตาม หวังว่าท่านทั้งหลายนะครับคงจะไม่เสื่อมศรัทธาใน พระพุทธศาสนา นะครับเพราะถึงแม้ท่านอาจจะไหว้พระสงฆ์ด้วยความรู้สึกว่า ตั้งข้อสงสัยเอ๊ะพระสงฆ์องค์เนี้ย พระสงฆ์ดีหรือเปล่า มีอะไรเป็นเบื้องหลังหรือเปล่าไม่เป็นไร ขอให้ท่านไหว้กราบ พระพุทธเจ้าและยึดมั่นในหลักพระธรรมคำสั่งสอน แค่สองอย่างเนี่ยผมว่า ก็พอแล้วครับ ที่เราสามารถที่จะจรรโลงพุทธศาสนาต่อไปได้ครับขอบคุณมากครับ
Nida, Nida.